สวัสดีครับ ก็เจอกันกับบรรยากาศช่วงเช้าๆครับ ของวันอาทิตย์ที่ 28 เดือนกันยายน 2568 ครับ ตอนนี้เวลา 8:15 นาทีครับ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสครับ มีแสงแดดครับ หลังจากที่เมื่อวาน ไม่มีแดดทั้งวันเลยครับ น่าจะเป็นอิทธิพลของพายุบัวลอยครับที่พัดผ่านเข้ามา <laughs> ทำให้มีฝนตกตลอดทั้งวันเลยเมื่อวาน แต่ว่าโชคดีที่สวนผมตกไม่เยอะครับ ตกปล่อยๆ แต่ว่าตกไม่หยุดครับ แต่ว่าเช้านี้ ท้องฟ้าค่อนข้างจะมีเมฆน้อยครับ แล้วก็มีแสงแดดส่องลงมาให้ความอบอุ่นครับ ผมก็ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ในสวนอีกเหมือนเดิมครับ ก็ถือว่าเป็นการทุ่นแรงไปอีกระยะหนึ่งครับ มะเขือ ยาวสีม่วงก็มีลูกครับ อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศ ชื่อพันธุ์อะไรผมก็ไม่จำหรอกครับ <laughs> จำยากครับ กระเจี๊ยบ พอเปลี่ยนกระถางปรุงดินให้ใหม่ก็เริ่มจะสดใสขึ้นครับ แล้วก็ดูเหมือนจะมีดอกตุมๆโผล่ขึ้นมาด้วยครับ อีกหน่อยก็คงได้กินลูกครับกระเจี๊ยบ ส่วนบานชื่นก็ยังสดชื่นอยู่ครับ พาลุยเข้ามา รกๆครับ ตรงนี้กระเจี๊ยบ ก็เหมือนกันครับ ใบสีเขียวสดใส ส่วนฟักเขียว ยังไม่ติดลูกครับ ยังไม่มีดอกตัวผู้ตัวเมียครับ ยังไม่มีดอกตัวเมียครับ อาจจะยังไม่ถึงเวลา เคยติดแล้วลูกนึงครับ แต่ก็ร่วงไปครับ คงจะไม่สมบูรณ์ นี่ครับ บริเวณนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดขี้เกียจถอนหญ้าก็จะรกรุงรังครับ ไม่น่าเดินเข้ามาครับ แต่ว่าพอทำโล่งๆก็น่าเดินขึ้นมาอีกหน่อยครับ <laughs> ส่วนด้านหลังตรงนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงครับละเกะละกะไปด้วย ของที่ยังไม่ได้ใช้ครับ โชคดีที่มา ถากหญ้าไปเลยครับ ก็ยังพอที่จะ มองเห็นพื้นดินครับ แดดเริ่มแรงแล้วครับ แต่ว่าก็ไม่ร้อนมากครับ กำลังอุ่นๆครับตอนนี้ ก็พาชม ผลหมากรากไม้ภายในสวน ไปพลางๆกันครับ ผมตื่นสายครับวันนี้ <laughs> วันหยุดครับ ก็เลยเข้าสวนสายไปหน่อยครับ ต้น เลมอนครับ ผมก็นึกชื่อนานครับเลมอน จะพูดเป็นเมลอนครับ องุ่นก็กำลัง แตกยอด ผมก็ยังไม่ได้พ่น น้ำหมักไล่แมลงครับ ก็มีรอยกินจนแหว่งไปหมดเลยครับนี่ครับ เมื่อวานตรงนี้ผม จัดสวนหย่อมเสร็จช่วงบ่ายๆครับ ฝนก็ เทลงมา ระยะหนึ่งครับ ก็โชคดีไปครับทำเสร็จปุ๊บฝนก็ ตกหนักลงมาปั๊บเลยครับ แต่ว่าตกช่วงระยะสั้นๆครับ ก็ทำไว้ประมาณนี้ครับ ก็ยังไม่ได้ ประดับตกแต่งให้เข้าที่ครับ ก็แค่เอาอันนู้นอันนี้มาลองวางดูเฉยๆครับ ยังไม่มีแนวครับ ส่วนด้านข้างแถวนี้ก็ยังรกรุงรังอยู่ครับ เดี๋ยวต้อง ทำผนังกั้นครับ ต้องเอาสแลนออกครับ ก็น่าจะดูดีขึ้นกว่านี้เยอะครับ ถ้าเกิดว่า หรือของที่รกๆออกครับ ตอนนี้ก็วางอย่างนี้ไว้ก่อนครับ กันหมากันแมวกันไก่ครับเข้าไปครับ อาจจะต้องทำประตูตรงนี้ครับ เมื่อวานก็เอาอิฐแดงมาวาง ก็ลองดูครับว่าจะ ใช้งานได้ดีไหมถ้าเกิดไม่งั้นก็ต้องรื้อหาวัสดุอื่นมาวางครับ ก็ค่อยๆลองค่อยๆทำไปก่อนครับ เศษของ หญ้าเทียมที่ผมตัดเหลือๆผมก็เอามาปะตรงนี้ครับให้มัน เต็มครับ แล้วก็เอาหมุดมายึดไว้ครับ หมุดพลาสติกครับ หมุดพลาสติกแบบนี้ครับ เอามาตอกยึดไว้ครับ รู้สึกว่าพื้น แฉะๆครับ น่าจะมีน้ำขังอยู่ด้านล่างครับ ซึมลงไปไม่ได้ครับ เจอพลาสติกครับ เดี๋ยว พอมีแดด ไม่มีฝนก็คงจะแห้งไปครับ บ่อน้ำก็มีนก มี จอก มีปลาครับ เครื่องไม้เครื่องมือผมก็ยังวางอยู่เหมือนเดิมครับ <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไร ให้เข้าที่เข้าทางครับ ก็ใช้เวลาเยอะครับ ผมก็ค่อยๆทำไป ทีละเล็กทีละน้อยครับ ตามความขยันของตัวเองนะครับขี้เกียจก็ หยุดทิ้งไว้ครับ ก็ไม่ได้เร่งรีบอะไรครับ ก็ทำไปเรื่อยๆครับ แต่ว่า ตรงนี้ต้อง พยายามที่จะทำให้เสร็จเร็วๆครับ จะได้ สวยๆครับ จะได้เข้ามา นั่งเล่นเข้ามาอยู่อาศัยครับ ไม่งั้นก็จะเป็น เหมือนเพิงพักที่เป็น อะไรที่รกรุงรังครับ วันนี้น้องเมย์ก็ เข้าประจำในสุ่มเรียบร้อยครับ <laughs> อุ้มออกมาเมื่อเช้านี้ครับ จากในเล้า ตรงนี้ก็ ลอย เข้ามาพรวนดินนะครับ ไก่นั่นแหละครับพรวนจนกระจุยกระจายหมดครับ ส่วนพ่อโจ้นกับแม่กุมภาก็กลับมามีชีวิต เหมือนเดิมแล้วครับแม่กุมภาหลังจากที่ผมเอา ไข่ปลอมออกมาจากรังเขาก็ เริ่มออกมาหากินออกมาอยู่กับครอบครัวแล้วครับ น่าจะรู้แล้วว่าฟักเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่ยอม ออกมาเป็นตัวเขาก็เลย ขี้เกียจฟักครับ ไข่เขาก็อยู่นี่ครับเป็นไข่พลาสติกครับไข่ปลอมผมยังไม่ได้ล้างเลยครับ แต่เขาก็ไม่ได้โวยวายครับก็ดีไปครับเขาก็คงจะทำใจได้แล้วครับ หลังจากที่ฟักมานานลูกก็ยังไม่คลอดออกมาสักทีครับ ก็เป็นวิถีของไก่นั่นครับ เราก็พยายามที่จะเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับ ผมจะเลี้ยงกินไข่ครับไม่ได้เลี้ยงเพื่อที่จะเป็นลูกเจี๊ยบครับ ยังไม่พร้อมที่จะเลี้ยง ลูกไก่ที่เป็นตัวๆครับอีกอย่างก็คงจะเลี้ยงไว้แค่นี้แหละครับเพราะว่า กลัวดูแลเขาไม่ไหวครับเฉพาะแค่น้องเมย์ก็ทนุถนอมกว่าเขาจะโตเป็นหนุ่มได้ก็ไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไงครับ เต็มที่ต่อไปในอนาคตถ้าผมขยันหรือว่าฮึดสู้ก็อาจจะ หาตัวเมียครับมา เป็นเมียให้พ่อโจ้นแล้วก็ น้องเมย์ครับเพิ่มเพื่อที่จะให้เขาไข่ครับยังหาอยู่ครับว่าจะ เอาพันธุ์อะไรครับ พริกก็เยอะครับ สะระแหน่ก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ มันต้องเด็ดบ่อยๆครับผมก็ไม่ค่อยได้กินครับปลูกไว้ประดับเฉยๆครับ ถ้าเกิดเราไม่เด็ดเขาอาจจะสูญพันธุ์ไปได้ครับ ส่วนบ่อตรงนี้พอ ไม่มีปลาก็ไม่ค่อยได้มาดูแลครับก็ปล่อย ทิ้งร้างครับ ก็เป็นสไตล์ของคนทำสวนครับถ้าตรงไหนขาดการดูแลเมื่อไหร่ก็จะรกเมื่อนั้นครับตรงนี้ก็รกๆครับ นานๆเดินเข้ามาเจอทีครับ แมงลักก็ ตอนแรกก็ขยันมาเด็ดดอกออกครับเพื่อไม่ให้ ต้นเขาโทรมแต่ว่าพอหลังๆก็ ดอกแก่เลยครับตอนนี้เดี๋ยวต้องเอากรรไกรมาตัดครับ กล้วยด่างผมก็ยังอยู่ครับ <laughs> นี่ครับ กล้วยหอมเขียวนั่นแหละครับ นี่ครับ เขาน่าจะด่างโดยธรรมชาติครับ ดูๆแล้ว แต่ไม่ใช่ด่างแบบชัดเจนครับ ด่างที่ไกลๆมาแล้วครับ นี่ครับ ก็จะเลี้ยงหน่อเขาให้โตเพื่อที่จะ กินลูกอีกทีครับ อีกหนครับ หลังจากที่พลาดไป ต้นแรกที่เป็นต้นแม่เขาที่ ออกเครือมาแล้วก็ หัก ล้ม แล้วก็ ตัดมากองไว้ตรงนี้เป็นเดือนแล้วครับ ผมก็ยังไม่ได้ย้ายไปไหนครับ จนเขาจะย่อยสลาย เป็นดินไปอีกรอบแล้วครับ เดินวนมาตรงนี้ครับ วันนี้ก็พาชมสวนสักหน่อยครับ ไม่ได้ ดูสวนมาหลายวันครับ เนื่องจากว่า มัวแต่ทุ่มเวลาทุ่มแรงกายไปกับการ ทำสวนหย่อมซุ้ม ตรงซุ้มบางระจันผมนั่นแหละครับ พริก ก็เยอะครับ สวยงามครับ ยังไม่มีโรคมีภัยครับ ก็เด็ดไปกินหลายรอบแล้วครับ ตรงนี้เวลาตำน้ำพริกหรือว่าทำกับข้าวที่ต้องใช้พริกก็ถือว่าเป็นการดีครับ เรามีพริก ประดับไว้ในสวนครับ ก็ปลูกไว้ในสวนนะครับ ไม่ใช่ประดับครับ เอาไว้กินด้วย จะว่าประดับด้วยก็ได้ครับ เพราะสวยดีครับ เวลา ลูกเขาออกมาเยอะๆครับนี่ครับ มะนาวก็ยัง มีลูกให้กินเรื่อยๆครับ ไม่ได้ขาดแคลนครับ ส่วนด้านล่างผมว่าจะมาตัดแต่ง ทรงพุ่มเขาให้โป่งครับด้านล่าง ให้เหลือข้างบนจะได้ เดินเข้ามาเก็บผลผลิตได้ง่ายๆครับ มะเขือพวง ก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ ยังพอได้เก็บกินครับนี่ครับ มีทั้งดอกมีทั้งลูกครับ สวนผมก็ มีอะไรกินไม่ได้ขาดแคลนพอสมควรครับ <laughs> ถึงจะทำไปแบบขี้เกียจขี้เกียจครับ นี่ครับมะนาวร่วงครับ น่าจะสุกครับ ถ้าเป็นมะม่วง ก็หวานแหละครับ ถ้าหล่น แต่ว่ามะนาวก็คง หล่นแบบนี้ก็คงเปรี้ยวครับ น้ำคงเยอะครับ นี่ครับมะนาวผมวางเรี่ยราดไปกับพื้นเลยครับ <laughs> เยอะจัด หอยต้นเตี้ยนอยู่แถวนั้นก็มีครับ หลายครับ ตรงนี้ก็เป็นกองปุ๋ยหมักที่ผมเอากิ่งไม้เศษใบไม้ที่ตัดๆนั่นแหละครับ ตัดออกจากสวนนั่นแหละครับ มากองไว้ ให้เขาย่อยสลายเองครับ <laughs> ต้นเหลียงครับก็ยังอยู่ครับ ผมลืมไปเลยครับ แต่ว่าโชคดีครับ มีฝนตกแทบทุกวันก็เลย ไม่มีผลอะไรครับ ผมมีอยู่3ต้นครับ ตรงนี้ต้นหนึ่งครับ ตรงนี้ โดนแดดครับ ก็เลยใบเหลืองๆครับ แต่เป็นต้นเหลียงครับ ตรงนู้นอีกต้นหนึ่งครับ ต้นมันปูครับ ตัดแต่งไว้ก็เริ่มจะแตกยอดพริกไทยก็ ยังอยู่ครับ ส่วนด้านล่างก็ รกรุงรังสุมไปด้วยกิ่งไม้ใบไม้ครับ ที่ หอบมาสุมๆไปครับ อันนี้ดอกโป๊ยเซียนครับ ไม่ใช่โป๊ยกั๊ก <laughs> โป๊ยเซียน ก็ยังไม่ได้ เอาใส่กระถางให้สวยๆครับ ก็รอบำรุงครับ ต้นไม้เยอะๆบางที ถ้าเจ้าของสวนไม่มีความรู้แล้วก็ขี้เกียจแบบผมก็ จะเป็นแบบนี้แหละครับ บางอย่างก็จะค่อยๆสูญพันธุ์ไปครับ บางอย่างพอนึกได้ก็ พยายามที่จะรื้อฟื้นกลับขึ้นมาครับ ต้นชบาที่ขุดมาจากข้างเพิงหมาเหงียน ที่เอาต้น เลมอนไปปลูกแทนก็เริ่มจะแตกยอดครับ ผมเอา ขุดใส่ถุงปุ๋ยมาวางไว้ตรงนี้ครับ เดี๋ยวจะหาที่ปลูกเหมาะๆครับ ตอนนี้ยังนึกไม่ออกครับ ก็ทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนครับ มองมาทางนี้ก็ เจอความรกอีกแล้วครับ <laughs> กระถางบานชื่นขนมาไว้ตรงนี้ ส่วน วงกบประตูก็ยังไม่ได้ทำอะไรครับ รอให้หมดฝนดีกว่าครับ เพราะว่าจะทาสีจะอะไรก็ไม่สะดวกครับ มันชื้นครับ ไม้ก็ชื้นกลัวทาแล้วสีจะลอกครับ สรุปแล้วก็คือว่าทำไว้รอหน้าหนาวครับ ตอนนี้ก็ ทำคลอๆไปก่อนครับ ช่วงฝนตก มันเป็นหน้าฝนครับ จะไปโทษ ฟ้าโทษฝนโทษพายุก็ไม่ได้ครับ มันเป็นเรื่องของธรรมชาติครับ เรามีหน้าที่ปรับตัวแล้วก็จัดสรรเวลาให้ ถูกต้องแล้วก็เหมาะสมแค่นั้นเองนะครับ ส่วนลูกหม่อนก็ สุกครับ เริ่มจะ หมดชุดไปแล้วครับ ตอนนี้ก็เก็บไปกิน แล้วแต่ว่าจะนึกได้ครับ บางทีก็ร่วงหล่นให้นกให้ แมลงกินครับ เหลือเฟือครับ <laughs> สวนผมทำเหมือนเยอะครับ แก้วมังกรก็ยังอยู่ครับ ผมก็ลืมไปแล้วครับ เดินผ่านทุกวันไม่ได้มองเลยครับ ช่วงนี้ เดี๋ยวอีกหน่อยเขาก็คงจะสุกครับ มีอยู่ลูกเดียวครับตอนนี้ มะม่วงผมก็เริ่ม มีดอกครับ บางกิ่งบางช่อ แต่ว่า บางช่อก็ล้ำหน้าไปกว่านั้นครับ มีลูกแล้วครับ <laughs> ผมเดินมา ผมไม่รู้ครับว่าตรงนี้มีมะม่วง แต่หัวผมมาชน ผมถึงรู้ครับ เดินชนมา 2-3 วันแล้วครับ อยู่ตรง กึ่งกลางทางเดินพอดีครับ ได้ ตำแหน่งเป๊ะเลยครับ ตรงนี้ครับ เดินมาก็เดินมาเล้าไก่ก็ชนพอดีครับ มีอยู่ลูกเดียวครับ <laughs> มีอยู่ต้นละลูกครับ ผลผลิตในสวนผมครับ โชว์ใบยอซะหน่อยครับ เพราะว่าพอตัดกิ่งไว้ ใบที่เขาแตกมาใหม่ก็สวยงามครับ ใบเขียว อาจจะไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ว่า ก็ถือว่าดีที่สุดแล้วครับในสวนผมครับ หลังจากที่บางทีก็ปล่อยให้แมลงเจาะแล้วก็ใบเหลืองครับ ตอนนี้เขียวสุดแล้วครับ ตอนนี้ในสวน เสียดายครับ ไม่ได้ทำห่อหมกครับ ทำไม่เป็นครับ <laughs> ต้องรอให้คนอื่นทำครับ ต้องตัดไปให้คนที่เขามีฝีมือในการทำอาหารครับทำให้กินครับ อันนี้ชบาสีม่วงครับ ก็สวยครับ ยกมาไว้ตรงนี้ครับ อันนี้ก็ชบาดอกสีแดงนั่นแหละครับ เป็นต้นลูกที่ผมปักกิ่ง แล้วเขาก็งอกขึ้นมาครับ จากต้นนี้แหละครับ นี่ครับต้นแม่ครับ มองไม่เห็น <laughs> นี่ครับชบาครับ พอเสียบกิ่งไว้เขาก็จะเหมือนชำครับ เขาก็จะแตกยอดขึ้นมาครับ ผมก็ชำแบบง่ายๆนี่ครับ รอดก็รอดไม่รอดก็ไม่เป็นไรครับ ผลสุดท้ายก็เป็นต้นอยู่อย่างนี้แหละครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะโตได้แค่ไหนครับ มี FC หรือว่าท่านผู้ชมทางบ้านครับ คอมเมนต์เข้ามาว่าให้ผมเอาหินแม่น้ำครับ มาเติมเต็มช่องว่างหรือว่าตกแต่งให้สวยงามครับ ตามร่องของที่มันเว้าๆแหว่งๆในสวนหย่อมนี่ครับ แต่เผอิญว่าผมไม่มีหินแม่น้ำครับ ผมมีหินภูเขาครับ <laughs> ที่ผมสะสมไว้เยอะพอสมควรครับ ช่วงที่กำลังรุ่งๆครับ นานเลยครับ จนผมลืมไปแล้วครับ ทิ้งซุกๆไว้ตามโคนต้นไม้ ตามดินตามหญ้าครับ วันนี้ก็ไปรื้อๆค้นๆเอามาล้างครับ ก็ยังเหลืออีกเยอะครับ แต่ว่าลองเอามาใช้แค่นี้ก่อนครับว่าจะสวยงามแค่ไหน แต่ว่าก็คงสวยนะครับ ในระดับความคิดของเราเองครับ เพราะว่าชอบครับหินภูเขาครับ ก็ต้องขอขอบคุณ FC ที่แนะนำเข้ามาครับ แต่ว่าถ้าเป็นคนที่เขามีไอเดีย มีฝีมือในการตกแต่งก็คงจะมองออกครับว่าจะวางยังไงให้สวยงาม แต่ว่าในระดับฝีมือของผมก็จะวางไปแบบมั่วๆก่อนครับ ค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยน เอาตามที่ตัวเองคิดได้ทำได้ครับ สวยหรือไม่สวยยังไงก็ <laughs> แล้วแต่มุมมองครับ ครับ ความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีเป็นเพียงแค่มายาครับ แล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับ ตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับ ก็รู้จักความพอดี ไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไป อะไรๆก็ดูดีไปหมด สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็จงรวยทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ